สวัสดีครับ คลิปนี้พี่ดอนมาสอนใช้ Canva ทำวิดีโอสั้นแนวตั้งแบบนี้นะครับ ที่เป็น mobile video นะครับ ซึ่งจะได้วิดีโอในรูปแบบที่นำไปใช้ใน TikTok YouTube Shorts หรือ Reels ของ Facebook IG ได้ครับ โดยใช้ต้นแบบและชิ้นงานทั้งหมดจาก Canva ครับทำได้ง่ายไวงานดูโปรครับ เหมาะกับเนื้อหาที่เป็นแนวให้ข้อมูลความรู้ สเต็ปขั้นตอนคำคมคำให้กำลังใจคำให้แรงบันดาลใจครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ โดยการเลือกดีไซน์ครับ ดีไซน์ที่เลือกก็คือ mobile video อันนี้นะครับ กดเลือกครับ Create Blank Video นะครับ ตอนนี้ตัวเว็บนะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นพื้นที่งานว่างเปล่านะครับ ขั้นตอนหลักๆมี 4 ขั้นตอนครับ คือเลือกเทมเพลตที่สอดคล้องกับเนื้อหาครับ ขั้นตอนที่ 2 คือนำเทมเพลตครับมาแบ่งมาปรับโครงสร้าง ใส่เนื้อหาครับ ขั้นตอนที่ 3 คือใส่เสียงครับ เสียงเอฟเฟกต์และเสียงเพลงครับ ขั้นตอนที่ 4 คือดาวน์โหลดลงเครื่องครับ ตอนนี้ก็จะได้วิดีโอไปเผยแพร่ในช่องทาง TikTok Shorts หรือว่า Reels แล้วครับ ไปเริ่มขั้นตอนแรกครับ ที่เมนูด้านซ้ายเทมเพลตครับ เลือกเทมเพลตที่สอดคล้องกับเนื้อหาครับ เนื้อหาในคลิปนี้ผมจะทำวิดีโอเรื่องทำนมลูกเดือยครับ ผมก็จะเลือกเทมเพลตที่เกี่ยวกับนมแล้วกันครับ MILK Milk นะครับ ผมจะหาเทมเพลตวิดีโอสั้นนะครับ ที่เกี่ยวกับนมนะครับ ผมจะเอาอันสีม่วง แล้วก็มีนี่ครับ มีน้ำนมวนๆแบบนี้นะครับ เริ่มจากจัดองค์ประกอบครับ เอาชิ้นงานที่ไม่ต้องการออกครับ ผมจะเหลือข้อความไว้ 2 อันนะครับ เป็นหัวข้อกับเป็นรายละเอียดเนื้อหานะครับ ในหัวข้อของผมก็คือทำนมลูกเดือยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ข้อความแป๊บหนึ่งครับ เพื่อให้เนื้อหาน่าสนใจนะครับ ก็ใส่ผลลัพธ์คุณค่าของเรื่องนั้นนะครับ อันนี้คือผมจะใส่คำว่ามีประโยชน์สูงนะครับ เพื่อให้ดูเนื้อหาน่าสนใจนะครับ ข้อความให้เป็นหัวข้อครับ ผมจะเลือกฟอนต์ที่หนาๆหน่อยครับผมจะปรับข้อความให้เด่นครับ โดยใส่พื้นหลัง ผมจะไปเลือกเอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์ของข้อความนะครับ เลือกแบบที่มี background ครับ ผมจะให้โดดเด่นอีกหน่อย เปลี่ยนสี background เป็นสีเหลืองครับ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ข้อความผมก็จะเอาเนื้อหามาเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวผมใส่เนื้อหาแป๊บนึงครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ได้ต้นแบบของผมเองแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับขั้นตอนวิธีทำนมลูกเดือยนะครับ สมมุติว่ามี 2 ขั้นตอนนะครับ แล้วคลิปที่ทำอยู่นี้นะครับ เป็นหัวเรื่องเปิดเรื่องนะครับ ผมก็จะปรับเวลานี้ครับให้เป็นประมาณ 4 วินาทีนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการ duplicate ครับ คือทำซ้ำออกมาเป็นอันที่2ผมจะ play อันที่ 2 ให้ดูนะครับ ผมเริ่มอันที่ 2 นะครับ แล้วก็ play จะเห็นว่า title ส่วนบนนะครับ หัวข้อจะมี animation นะครับ ข้อความก็มี animation นะครับ ในวิดีโอที่ 2 นะครับ ผมจะทำให้หัวข้อนะครับ เป็นหัวข้อที่แปะค้างไว้ครับ เพราะว่าเวลาวิดีโอไปถูกแสดงนะครับ เราไม่รู้ว่าระบบแสดงผลจะนำภาพเฟรมไหนไปให้เป็น preview เห็นครับ ถ้าหากเป็นจังหวะที่ข้อความยังไม่ขึ้นคนก็จะไม่เห็นหัวข้อครับ ก็จะไม่รู้ว่าเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นหัวข้อเรื่องอะไรครับทำการเลือกที่หัวข้อครับ แล้วไปเลือกคำสั่งด้านบนขวาครับ Animate ครับ แล้วก็เลือก Remove Animate ครับ ปุ่มสีเทาด้านล่างนะครับ กดเลือก Remove นะครับ ผมลอง play อีกทีนะครับ วิดีโอที่ 2 นี้นะครับ เห็นว่าหัวข้อมาแต่แรกเลยนะครับ มีเฉพาะเนื้อหาครับที่กระดุกกระดิกนะครับ ส่วนเนื้อหาผมก็เปลี่ยนด้วยเลยครับ ผมเลือกแบบป๊อปครับ แล้วก็กระดุกกระดิกเฉพาะตอน on exit ครับ ตอนออกครับ เพราะว่าเช่นกันครับ ไม่รู้ว่าระบบจะเลือกเฟรมไหนไป หากเป็นเฟรมที่ข้อความยังไม่ขึ้นคนก็จะไม่เห็นข้อความครับ ดูไม่สวยเช่นกันครับ ทวนอีกทีนะครับ ตรงนี้มีชิ้นหัวเรื่องนะครับ แล้วก็ชิ้นเนื้อหานะครับ ชิ้นเนื้อหาผมก็จะปรับให้เป็นหัวข้อกระชับกระชับนะครับ ก็เนื้อหานะครับ จะเป็น 2 ขั้นตอนทำนมลูกเดือยนะครับ ผมก็จะทำคลิปที่ 2 ครับ เป็นคำว่า 2 ขั้นตอนทำนมลูกเดือย แล้วก็อีก 2 คลิปครับ เป็นขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ผมทำการคัดลอกครับทำการ duplicate อันที่ 2 ครับ เป็นอันที่ 3 อันที่ 4 2 3 และ 4 จะเป็นส่วนเนื้อหานะครับอันที่ 2 ผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ เตรียมข้อความมาแล้วครับ 2 ขั้นตอนนะครับ แต่อีกที่ผมแก้ไขข้อความครับ เป็นขั้น ตอนนี้ผมใส่ข้อความครบทุกคลิปแล้วนะครับ ตอนจบครับผมก็ทำการ duplicate ซ้ำมาหนึ่งทีครับ อันนี้เป็นท้ายคลิปนะครับ ก็คือจะไม่มีข้อความครับ ก็จะปรับเป็นเวลา 1 วิครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ระหว่างก่อนสุดท้ายกับอันสุดท้ายนี้นะครับ เราก็กดที่เครื่องหมายบวกที่เชื่อมโยง 2 อันนี้ด้วยกันครับ คือ transition ครับ เลือก dissolve ครับ แล้วก็ปรับเวลาอันนี้นะครับ ให้สอดคล้องกับเนื้อหาโดยทั่วไปประมาณ 4 วินะครับ ถ้าเนื้อหาละเอียดเยอะกว่านี้ก็อาจจะเป็น 4 วิกว่านะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้ 4 วิ 4 วิ 4 วิกว่านะครับ แล้วก็ 0.9 วินะครับ ใช้ได้ครับ ได้โครงสร้างและเนื้อหาหลักแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเพลย์ให้ดูครับ มาดูด้วยกันก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะหัวข้อนะครับ ก็จะนิ่งๆนะครับ แต่ตัวเนื้อหาจะมีแอนิเมชันนิดหน่อยนะครับ ตอนจบสั้นๆประมาณนี้ครับ ทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องลูกเดือยครับ เดี๋ยวผมจะหาชิ้นส่วนมาตกแต่งครับ ไปที่แท็บเมนูด้านซ้ายเลือก Element ครับ พิมพ์ค้นหาลูกเดือยครับ ผมใช้ภาษาอังกฤษครับ อันนี้ครับ แปลว่าลูกเดือยครับ แล้วก็มาเลือก Photo ครับ ผมจะใช้อันนี้นะครับ ผมจะใช้รูปนี้มาอยู่ในที่ 2 3 4 ครับ เดินเป็นรูปนมนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ ผมก็ลากมาครับ ลากมาปล่อยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ แต่ถ้าใครลากมาแล้วแทนที่ไม่ได้นะครับ ให้คลิกขวาที่รูปนะครับ แล้วก็เลือก Replace Background นะครับสำหรับเทมเพลตนี้วิดีโอเป็น background นะครับ แต่ถ้าเป็นรูปนะครับ ก็ต้องแทนที่กันเองนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ได้รูปลูกเดือยเป็นฉากหลังหมดแล้วครับ ยกเว้นตัวต้นเรื่องนะครับ เรียบร้อยดูดีขึ้นแล้วครับ ส่วนต่อไปครับ คือใส่เสียงครับ เสียงเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์นะครับ เราก็เลื่อนตัวนี้ครับ ตัวหมุดนี้ครับ ไปด้านหน้าวิดีโอนะครับ แล้วก็กดครับ มาแล้วครับ แถบสีม่วงอันนี้นะครับ คือเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็เลื่อนไปอันถัดไปครับ เลื่อนหมุดไปหน้าวิดีโออันถัดไปครับ เราก็กดอีกครับ จะเห็นว่ามี1อันนะครับ แต่ว่าอันหน้ายังมีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าระบบโฟกัสอันที่2อยู่นะครับ ถ้าเลื่อนไปดูจะเห็นว่านี่ครับ มีม่วงอยู่นะครับต่อไปอันที่3ครับ กดครับ ทีนี้จะเห็นว่าเวลาถูกเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ารูปฉากหลังที่เป็นลูกเดือยนะครับ อันเนี้ยที่เอามาใส่เมื่อกี้มันมีผลต่อระยะเวลาการแสดงผลครับ ผมก็ปรับให้กลับเป็น 4 วิเหมือนเดิมครับ โดยประมาณนะครับ อันสุดท้ายประมาณ 1 วิประมาณนี้ครับอันสุดท้ายไม่มีเสียง กดเรียกแล้วลบทิ้งครับมันลืมไปนะครับ อันสุดท้ายเป็นตอนจบ แบบนี้นะครับ เพลงดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมใส่เสียงเพลงด้วยเลยก่อนแล้วกันครับ จะได้เพลงดูกันทีเดียว ผมจะเพลงอะคูเลเล่ครับ กดเลือกครับ มาแล้วครับแถบสีฟ้านะครับ แล้วก็คลิกขวาที่แถบสีฟ้าครับ จะปรับแต่งนิดนึงครับ คือจะให้ตอนเริ่มเพลงนะครับ เสียงค่อยๆดังขึ้นนะครับ ดังขึ้น 1.5 วินะครับ แล้วก็ตอนจบเพลงนะครับ เสียงค่อยๆเบาลง 2 วินะครับ เรียบร้อยครับ แล้วคลิกขวาอีกทีครับ ปรับเสียงความดังนะครับ อันนี้ฟังกันเองนะครับ ของผมเคยใช้ประมาณ 70สำหรับคอมพิวเตอร์ผมนะครับ ลองฟังและดูตัวอย่างเนื้อหากันครับอ๋อลืมไปครับพอปรับเวลาแล้วเสียงเอฟเฟกต์มันไม่ตรงนะครับ ผมขอลบทิ้งนะครับ ปรับยาก ก็ใส่กันใหม่นะครับ ได้ครบแล้วครับ แล้วก็ชิ้นแรกผมเห็นว่าเวลามันแช่อยู่นานนะครับ ผมขอปรับสั้นลงหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ดูกันเองนะครับ ว่าปรับเท่าไหร่เหมาะสมกับเนื้อหาที่คนอ่านได้พอดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดแล้วครับ กดแชร์มุมขวาบนครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดครับ ระบบตั้งค่าตั้งต้นให้เป็น MP4 วิดีโอให้อยู่แล้วนะครับ เอาทุกเพจนะครับเนี่ยมี 5 เพจครับ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดไปในเครื่องเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมหรือมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ ดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องแล้วก็อัปโหลดไปที่ช่องทางออนไลน์ครับ ไปใน TikTok ใน YouTube Shorts นะครับ เดี๋ยวรอ process ตรงนี้สักครู่ครับในการ generate วิดีโอนะครับ Generate เสร็จแล้วครับนำไปใส่ใน วิดีโอที่เราต้องการนะครับ ทำการบันทึกครับ เรียบร้อยครับ วิธีทำวิดีโอสั้นแนวตั้งสำหรับใส่ใน TikTok Short หรือว่า Reel นะครับ ด้วย Canva ทำได้เร็วงานดีเหมือนมือโปรครับ